สวัสดีครับเพื่อนรักนกักการเกษตรครับวันนี้มิเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทํางานของ3ามกระเลวแพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยวร์แพนอะมิโนวั์แพนไขโตัวซานสูตรโอลิโกแซคคาไใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามาติดตามผลการทํางานอยู่ที่หมู่3ครับบ้านปากคลองตาําบลละหมออําเภอนายงจังหวัดตรัง ที่นี่ครับเจ้าของสวนปลาล์มครับเขาปลูกปลาล์มไว้จํานวน15ไร่อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ามีปลาล์มอายุ8เดือนใช้3เกลือแพนสูตรใหม่มาตั้งแต่ปลาล์มเรียกว่าเริ่มต้นปลูกแล้วเขาบอกว่าปลาล์มเนี่ยปัญหาเริ่มต้นก็คือต้องทําโครงสร้างปลาล์มให้แข็งแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่ปลูกไปเรื่องของเรื่องก็คือต้องทําให้ยอดแข็งแรงและที่สําคัญถ้ายอดไม่แข็งแรงมแมลงจะมากัดกินใบ ซึ่งใบของปลาล์มเนี่ยครับเป็นที่ชื่นชอบของแมลงมากถ้ากัดกินไปโครงสร้างต่างๆก็จะเสียหายวันข้างหน้าครับทลายปลาล์มก็จะเล็กลงผลของปลาล์มก็จะเล็กลงผลผลิตที่ได้ก็เรียกว่าสูญเสียเสียหายกันทีเดียววันนี้ครับมาดูแลปลาล์มตั้งแต่ต้นเล็กๆเพื่อที่จะเติบใหญ่ไป3ปี4ปีให้ผล,ผลผลิตมากมายมหาศาลเป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือวัวแพนสูตรใหม่ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ นี่คือเจ้าของสวนปามอายุ10เดือน15ไร่บอกชื่อเสียงแหลงน้ำด้วยครับผมชื่อปามลมบุญโยงครับปามลมบุญยงครับขอเรียกสั้นๆว่าบ่าวลมบ่าวนมนะครับบ่าวลมนะครับอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามกรือแพสูตรใหม่บอกชื่อด้วยครับผมผมวริศสมคิดครับครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับครับพี่วริศครับผมขออนุญาตเรียกว่าที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับ ทำไมถึงพาผมยังสวนปาล์มแห่งนี้ครับพี่วริครับอ่าครับก่อนก่อนเนี่ยบอกกังๆกับก่อนหน้านี้ครับนารมก็ปลูกทุเรียนอยู่ด้วยอ๋อก็ทุเรียนของนารมอ่ะไม่เจริญเติบโตกิ่งเล็กต้นเล็กแล้วผมก็ได้เอาคู่ของเราอ่ะมามามาให้ใช้ดูครับก็ใช้ไปตอนนี้กิ่งเริ่มโตผลผลิตก็น่าจะได้ปีหน้านี้ครับอ๋อครับก็หมายความว่าบ่าวลมไปติดใจกับการใช้กับทุเรียนแล้วครับครับโดยมาแนะนํา แล้วเรามีความรู้เรื่องสวนปาล์มอย่างไรถึงมาปลูกปาล์มอายุแดเดือนเนี่ยครับปลูกเป็นการทดลองเป็นการทดลองครับเรารู้เรื่องไหมว่าการปลูกปาล์มเนี่ยมันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องครับไม่รู้เรื่องครับและทำไมตัดสินใจไปปลูกตั้งสิบไร่เป็นการทดลองดูทดลองดูครับเรารู้ไหมว่าปัญหาของปาล์มเล็กอ่ะมันมีอย่างไรมีเยอะปัญหามันมีอะไรบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะมะเร็งใ่ด้วงลงยอดอย่างเนี้ย ตั้งแต่เล็กๆเลยครับอ๋อมันชอบยอดอ่อนอย่างนั้นเหรอครับชอบยอดอ่อนถ้ายอดอ่อนก็เหมือนคนเนาะครับชอบอะไรอ่อนๆเนยแข็งๆเราฟันไปค่อยดีนะเหมือนกันดังนั้นทําไมเราไปสนใจเรื่องยอดอ่อนของต้นปาล์มว่าถ้าโดนแมลงกัดกินแล้วในอนาคตมันจะเกิดการเสียหายทางผลผลิตครับโครงสร้างของปลามันเสียหายพอโครงสร้างความเสียหายเท่าที่ทราบมาก็คือว่ายอดปาล์มเนี่ยนะครับเป็นต้นกําเนิดของใบต่อๆไปถูกไหมครับครับ ใบมันก็จะปรุงอาหารเก็บอาหารไม่ดีถ้าใบแรกๆเขายอดแรกๆเนี่ยโดนมแมลงกัดกินแล้วก็เรียกว่าใบมันก็จะไม่ยาวต่อไปถูกไหมครับ,รบยอดก็สูญเสียหายการจเจริญเติบโตก็ลดลงไปล,ลงถูกไหมครับ,รบในอนาคตพอ3ปีทลายปามอาจจะลดลงไปด้วยถูกไหมครับเพราะจากการ <c oughs> ที่ต้นไม่โตอันนี้ครับผมมาถามเลยตอนปลูกแบบทดลองนะนะครับเราเริ่มใช้3เกลือเวอแพน,นะอะไรมาเริ่มต้นก่อนในการใช้ ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนไคโตซานคู่หูนี้หรือหญิงเกษตรครับมาใช้อย่างไรเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดนะครับหญิงเกษตรใจรองก้นหลุมก่อนครับแล้วหลังจากปลูกแล้วก็ใช้คู่หูนี่ครับใช้คู่หูจีบก็ฉีดพ่นเลยฉีดพ่นเลยพอลองก้นหลุมด้วยหญิงเกษตรถูกไหมครับจากนั้นก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์ครับ ผสมน้ำยังไงครับใช้สองช้อนครับน้ำยี่สิบลิตรอะมิโนใช้2ช้อนน้ํา20ลิตรครับไคโตซานนะครับก็2ช้อนเหมือนกัน2ช้อนเหมือนกันไคโตซานก็2ช้อนเหมือนกันอะมิโนก็2ช้อนเหมือนกันในปามเล็กวิธีฉีดทํำยังไงครับพ่นยอดใบและรอบพื้นดินด้วยทั้งยอดทั้งใบนะครับแล้วก็คอปามคอปามลงพื้นดินด้วยลงพื้นดินด้วยกี่วันต่อครั้งครับสำหรับปาล์มเล็กเนี่ยสิบห้าวันสิบห้าวันครั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆตัวนี้อายุ10เดือนความแตกต่างยังไงเห็นว่า ชาวบ้านแถวนี้เขานินทาเราว่ายังไงบ้างมลานามเยอะปลาเจ้งมันยังไงชาวบ้านเขาที่เขาปลูกปลาเหมือนกันเขาบอกเราว่ายังไงบอกว่าโตกว่าของเขาเครับอายุเท่ากันอายุเท่ากันครับโตกว่าของเขาครับเขานินทาเราอย่างนั้นครับครับซึ่งมันเป็นการนินทาที่ว่าดีมากเลยนะครับพอโตกว่าของเขาก็หมายความว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย แตกต่างกันครับแตกต่างกันเยอะถ้าปามเล็กๆอย่างนี้เขาบอกว่าถ้ากลุ่มที่ใช้เคมีในการบำรุงดูแลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีเลยกก็ตามทีเขาบอกว่ายอดมันเนี่ยบางทีหักของเรามีบ้างไหมยอดหักไม่มีไม่มีไม่มีรับไม่มีนะครับเคยกังวลไหมเคยกังวลครับแต่ว่ามีบางสวนที่เห็นว่าใช้เคมีครับถึงขั้นที่ยอดปามหักมีไหมมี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 ใช่ไหมอันนี้ก็หมายความว่าเราโล่งใจว่ายอดปามของเราไม่มีหักท่านอย่างนี้เราสักกี่อีกกี่ปีจะให้ผลผลิต ประมาณสามปีนะครับที่ต้นของเราบางต้นนี้เขาบอกว่าเห็นเริ่มแทงนกแล้วครับหรอครับจริงเหรอครับมันมีไม่สิบเดือนเริ่แทงนกเนี่ยไม่มีไม่เคยมีมีแด่ียแปลงนี้ครับหรอครับไม่สิบเดือนเริ่มแทงนกแล้วครับเราเราเราแปลกใจไหมแปลกแปลกแค่นี้ก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจครับถูกใจละสําหรับผู้ปลูกวนปาล์มนะครับแล้วก็ผู้ที่จะเรียกว่าปาล์มเล็กตั้งแต่เริ่มต้น จนไปถึงการที่เรียกกันว่านะครับจะมีโอกาสได้ผลผลิตในวันข้างหน้าทล,ลายต้องมีน้ําหนักแน่นอนมีมีมถูกไหมครับครับ่บาวลมรู้จักคําว่าทล,ลายเนี่ยว่ามันใหญ่มันโตนมีน้ําหนักเนี่ยถ้าทล,ลายหรลอทล,ลายหนึ่งเนี่ยเขามีน้ําหนักกันเท่าไหร่โดยทั่วไปมันอยู่ที่ระยะของปามอายุมาด้วยครับมาอยู่ที่อายุอ๋อถ้าอายุมาก ลายจะโตทลายจะโตครับไปตามอายุครับดังนั้นสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยสำหรับรออนาคตข้างหน้าถูกไหมครับครับถ้าเขาถือว่าปาล์มเนี่ยอายุสูงสุดที่มันทําผลิตผลที่ได้น้ําหนักสูงสุดเนี่ยตอนสักกี่ปีประมาณสิบปีสิบปีนะครับตอนนั้นจะมากันแน่นทลายเลยลายเบลือเ <laughs> บลอเลยนะครับอ <laughs> ย่างเราถ้าเราใช้อย่างนี้เรามั่นใจว่าก่อนสิบปีไหมที่มันจะสามารถที่จะทําทลายได้ น้ำหนักขนาดที่เรียกว่าตอนอายุสิบปีของคนทั่วไปถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้จะดีกว่าจะดีกว่านะครับโอ้โห oh, oh, oh. คิดนิดนึงแต่บอกได้ความหนักแน่นว่าจะดีกว่าเพราะมันเท่ากับว่าย่นระยะเวลาการได้ผลผลิตที่มากขึ้นความภาคภูมิใจในการที่ได้เห็นการทดลองครั้งนี้ ถือว่าเป็นการทดลองที่ถ้ามีระดับเกรดเเกรด B เกรด C เราให้การทดลองครั้งนี้ในปาล์ม15ไล่ของเราอายุ8เดือนเนี่ยเราให้เกรดของการผ่านครั้งนี้เกรดเท่าไหร่ครับเหมือนกับเกรดเเกรดเนะครับครับไม่นิคถือเป็นความภาคภูมิใจนะครับให้คะแนนตัวเองแปลงทดลองของตัวเองให้คะแนนเกรดเอปามภาคภูมิใจนี้คือการใช้ผลิตภัณฑ์ครับ,รบนั่นแหละครับอยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ กับพี่น้องชาวสวนปลาล์มที่เรียกว่าเริ่มต้นการปลูกปลาล์มนะครับเพื่ออนาคตข้างหน้าช่วยบอกเขาด้วยเอะครับว่ามั่นใจในผลิตภัณฑ์ขนาดไหนครับมั่นใจร0 0ยปอรที่ใช้ไออะมิโดเปอร์เมนนี่แน่นอนดีกว่าแมาลงก็ไม่กัดร,ร่วงก็ไม่ลงดินก็สมบูรณ์ปลาล์มก็เต็มปี้อย่างนี้ไา้ใจดีกว่าครับตรงนี้ครับแทบจะต้องไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลครับครับ ถ้าไม่กังวลก็คือความไม่กังวลคนหมดกังวลก็คือสบายใจค,คนสบายใจก็จะมีแต่งินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเป็นพลังของการเกษตรที่ยัง่งยืนในฐานะที่ปรึกษาวลิตพัธุ์ครับบ่าววลิตนะครับมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องนักการเกษตรที่เราไปให้คําปรึกษาใช้สามเกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่บอกพี่น้องด้วยเะครับผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อน,น,น,นสมาชิกที่อยู่บริเวณนี้ครับให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรา อยากจะได้ผลผลิตที่ดียังมีเงินกลับมาให้เราใช้ด้วยครับโอ้โห oh, oh, oh. ครับนี่ก็อีกหนึ่งคำพูดนะครับที่เรียกกันว่าขีดเส้นใต้ของความสุขความสำราญเบิกบานไร้กังวลถ้าอย่างนี้เกษตรกร,ร,กรไทยมีความยั่งยืนแน่นอนครับเพราะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกกันว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยต้องยั่งยืนขอยห้พลังใจเหล่านี้สู่เกษตรกร,ร,กรทั่วประเทศ ผู้ที่ปลูกปามโดยเฉพาะสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปห่งความสุขครับความไร้กังวลน,นี้คือความสุขที่สุดข,ของเกษตรกรเราจะไปติดตามหาเกษตรกรมือใหม่มือใหม่มห,มหน้าใหม่ใช้ของใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆอย่างนี้ทั่วประเทศครับวันนี้เราทั้ง3ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับสามเกลือวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจอือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน